จากที่กล่าวไปแล้วนะครับว่าความรู้มีอยู่อย่างมากมายนะครับเราเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่จำเป็นในคนยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องของการแสวงหาความรู้ครับ ในวันนี้นะครับก็จะนำไปสู่ว่าการแสวงหาความรู้นั้นทำด้วยวิธีการใดได้บ้างนะครับก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยครับว่าเรามีรูปแบบใดบ้างนะครับในการแสวงหาความรู้นะครับ เริ่มแรกเราจะมีเรื่องของการแสวงหาความรู้อย่างไม่เป็นระบบนะครับการนิรนัยและการอุปนัยคืออะไรนะครับ วิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรและการวิจัยคืออะไรนะครับ อันดับแรกนะครับการแสวงหาความรู้อย่างไม่เป็นระบบก็เป็นกระบวนการแสวงความรู้ของมนุษย์ในยุคโบราณนะครับเรายังมีการคิดค้นอะไรที่เป็นระบบเป็นขั้นตอนมากนักนะครับเราสังเกตธรรมชาติเราใช้ประสาทสัมผัสของเรานะในการรู้ว่าอ้อยนั้นรสหวานพริกนั้นรสเผ็ดอันนี้เป็นการใช้ความรู้แล้วครับว่าโอเคถ้าเกิดเราจะให้อาหารนั้นหวานก็ต้องใส่น้ำอ้อยเข้าไปแล้วการให้อาหารมีรสชาติเผ็ดร้อนก็ใส่พริกเข้าไปอันนี้คือการแสวงความรู้อย่างไม่เป็นระบบครับนะก็เกิดจากประสบการณ์การสั่งสมประสบการณ์นะครับแล้วก็การใช้ธรรมชาติเนี่ยนะ ในชีวิตของมนุษย์นั่นเองนะครับพวกนี้ก็จะสืบทอดกันมาครับว่าเห็ดชนิดนี้มีพิษห้ามกินเห็ดชนิดนี้กินได้นะครับก็เกิดเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการแสวงหาความรู้อย่างไม่เป็นระบบนะครับ ต่อมานะครับเมื่อมนุษย์อยู่รวมตัวเป็นสังคมมากขึ้นเกิดนักปราชญ์นักปรัชญามากขึ้นนะครับจึงเริ่มเกิดสิ่งที่เรียกว่าการนิรนัยและการอุปนัยขึ้นมานะครับ พวกนี้นะครับทั้งนิรนัยอุปนัยเนี่ยนะครับเป็นการแสวงหาความรู้โดยใช้หลักการและเหตุผลครับ นิรนัยนั้นเป็นวิธีการให้ผู้เรียนนะครับแสวงหาความรู้ความจริงนะครับโดยใช้หลักการอ้างอิงข้อเท็จจริงอย่างน้อย2ประการคือข้อเท็จจริงหลักและข้อเท็จจริงย่อยนะครับอันนี้ก็จะคือมองว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นจริงแล้วนะถ้าข้อเท็จจริงหลักเป็นจริงแล้วข้อเท็จจริงย่อยก็ต้องเป็นจริงด้วยนะครับเช่นมีการสรุปว่าสัตว์ทุกตัวนะครับสัตว์สิ่งมีชีวิตทุกประเภทในโลกนี้ต้องหายใจนะครับแมวเป็นสิ่งมีชีวิตนี่นะสามารถวิ่งได้เดินได้นั้นแมวก็ต้องหายใจด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนเดี๋ยวละครับเพราะว่าเขาเหมาไปแล้วครับว่าสิ่งมีชีวิตทุกประเภททุกอย่างในโลกนี้จะต้องหายใจได้นะครับ เขาเลยมองว่าแมวเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยนั้นแมวก็ต้องหายใจอันนี้เรื่องปกติครับการกินข้าวแล้วอิ่มนะครับ ผมกินข้าวผมก็ต้องอิ่มอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าการกินข้าวแล้วมันอิ่มนั่นเองนะครับอันนี้คือการนิรนัยเหตุผลที่ได้ข้อสรุปที่ได้ก็จะเป็นแค่จริงและเท็จนั่นเองนะครับจริงก็คือใช่เท็จก็คือไม่ใช่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีการคิดวิธีแบบอุปนัยขึ้นมานะครับอุปนัยเป็นกระบวนการหาความรู้ที่เริ่มจากข้อความเฉพาะเรื่องชุดหนึ่งซึ่งดำเนินไปสู่ข้อความสรุปโดยทั่วไป ข้อสรุปนั้นจะมีเนื้อหานะครับเนื้อความเกินกว่าเนื้อความที่เป็นข้อที่ตั้งนะครับคืออะไรเข้าใจยากจังเลยนะครับมาดูตัวอย่างนะครับเช่นผมกินมะม่วงนะเก็บมะม่วงมาจากต้นต้นหนึ่งนะครับแล้วพบว่าหวานลูกที่1หวานลูกที่2ก็หวานลูกที่3ก็หวานผมก็เหมาเลยครับว่าต้นมะม่วงต้นนี้ผลหวานทุกลูกซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่อาศัยเสียงส่วนใหญ่ครับว่า3ลูกหวานนะดังนั้นอีก5ลูกก็น่าจะหวานตามไปด้วยอันนี้เขาเรียกอุปนัยครับคาดการณ์คาดคะเนล่วงหน้าเลยเจอในพวกการพยากรณ์อากาศนะเจอในพวกการพยากรณ์ดวงชะตาต่างๆเนี่ยว่าราศีนี้มีเกณฑ์นะโอ้โชคดีมีแฟนสวยมีแฟนหล่ออันนี้ก็เป็นการมองว่าเหมาครับจากคนส่วนใหญ่จากคนส่วนย่อยไปหาคนส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเราเข้าสู่สมัยปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนาะเราก็จะมีการคิดค้นวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อใช้ในการแสวงความรู้ครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยการสังเกตตั้งคำถามกำหนดสมมติฐานนะครับทดสอบ นะครับแล้วก็อภิปรายผลนะครับก็มาดูว่าสิ่งนี้ทำอย่างไรมีกระบวนการอย่างไรบ้างอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์จึงเป็นกระบวนการ แสวงความรู้ที่มีเหตุมีผลนะครับมีการทดลองประจักษ์ชัดด้วยสายตาเลยว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนั่นเองนะครับ กระบวนการต่อมานะครับคือกระบวนการที่เรียกว่าการวิจัยนะครับเป็นการแสวงความรู้ความจริงครับที่อาศัยหลักวิทยาศาสตร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ใช้กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการวิจัยนะครับมาช่วยเพราะว่าการวิจัยบางอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่วิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็ได้วิจัยทางมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์วิจัยทางศิลปะอะไรก็ได้นะแต่ต้องมีกระบวนการครับมีสมมติฐานมีการสังเกตมีการทดลองนะแล้วก็มีผลมีการสรุปผลการวิจัยออกมานะครับซึ่งการสรุปผลเนี่ยเขาเรียกว่ารายงานการวิจัยนะครับการวิจัยจึงเป็นสิ่งสำคัญยุคปัจจุบันครับที่ทำให้สังคมเจริญก้าวหน้าไปได้นะครับเพราะว่าเกิดการสร้างองค์ความรู้ไม่รู้จบนั่นเองนะครับ วิธีการแสวงความรู้นะครับก็มีมากมายหลายวิธีที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ที่บอกนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และก็กระบวนการทางการวิจัยเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับก็จะทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมความรู้ที่มีความรู้แน่นต่อไปครับ